เมื่อเธอจะเลือกเขา แล้วเอาฉันไปไหน ถ้าเธอต้องการจะไป ก็ไม่ต้องห่วงกัน ถ้าเธอจะเลือกเขา ส่วนฉัน นั้น ก็แค่คำลา แค่คำลา
และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะรายการสะดุดคนดังของเราขอต้อนรับนะ ศิลปินกลุ่ม VIBRATION ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
เพลงที่จบไปเมื่อกี้นี้นั่นก็คือชื่อเพลงว่าคำลานั่นเองตอนนี้นะ
โอ้โห ใช่ค่ะ
YouTube ยอดวิวเขาถล่มทลาย รายการสะดุดคนดังของเราเนี่ยจึงไปสะดุดวงนี้มาคุณผู้ชมขาบอกเลยตื่นเต้นมาก
ค่ะ อืม
ครับ
น่ารักมากอะแต่ละคนน่ะ
เคยมาแล้วมารายการของเราแล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่ก็ต้องมาอีกเพราะว่าเรายังพูดคุยกันไม่แบบไม่หนำใจไม่จุใจเลยอยากรู้ว่าการรวมตัวหรือว่าที่มาของ
ค่ะ ค่ะ
VIBRATION เนี่ยก็คือว่ามายังไงแต่ละคนมาเจอกันอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาล้วงลึกว่าชีวิตเป็นยังไงผ่านอะไรมากันบ้างนี
ค่ะ ถูกต้องแต่ก่อนอื่นค่ะมาทำความรู้จักกันแต่ละคนเลยชื่อเสียงเรียงนามอย่างไรกันบ้างเริ่มต้นจากคนที่ใกล้เล็กซี่ที่สุดเลย
่ <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผม
ค่ะ
ก๊อฟครับร้องนำ
คุณกอล์ฟร้องนำ
อืม ค่ะ
สวัสดีครับผมตีครับกีตาร์ครับผม
ขอไมค์นิดนึงค่ะ
คุณตีขอไมค์นิดนึงค่ะ
สวัสดีครับผมตีครับกีตาร์ครับผม
ค่ะ
คุณตี
คุณตีค่ะ
สวัสดีครับผมกีมกองครับ
คุณกิม
คุณกีมนะคุณกีมกอง
จ้ะ
สวัสดีครับผมนัทครับเบสครับ
นัดค่ะ
คุณอาร์ตเบส
สวัสดีครับผมแบงค์กีตาร์นะครับ
อ
คุณแบงค์นะคะห้าหนุ่มนี้ต้องถามกันแบบนี้
ื ม ห้าหนุ่มห้าสไตล์
ห้าสไตล์การรวมตัวกันเนี่ยรวมตัวกันได้อย่างไรคะจุดเริ่มต้นของวง VIBRATION
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ใครเป็นสมาชิกคนแรกของวง
ค่ะ
คือเริ่มแรกก็มีผม มีตี
อ่า
มีกีม
ค่ะ
ค่ะ
สามคนที่เล่นกันอยู่แล้วก็แบงค์
ค่ะ
อืม
ครับก็ มาเล่นกันอยู่ครับ
คือปกติเล่นกันอยู่หมายถึงว่าคือเล่นดนตรีกันอยู่แล้ว
เราซ้อมเพลงเล่นกันอยู่
อ๋อซ้อมเพลง
ค่ะ
ครับ แล้วก็
อ๋อ
มีมือเบส ทางมือเบสน่ะแบงค์รู้จักกับพี่นัทครับ
พี่นัท
ก็เลยชวนพี่
ค่ะ
อ๋อ
นัทมาเล่นด้วย ครับ ก็เลยมา
อืม
รวมกันทำเพลงครับ
อ๋อ
ต้องถามกันแบบนี้ก่อน3คนคุณกอล์ฟคุณตีคุณกีมคุณเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
คือชื่นชอบดนตรีเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะเรามาฟอร์มวงกันดีกว่า
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้คุณใช้ชื่อ Vibration เลยไหมคะ
ไม่ครับไม่มีชื่อเลยครับ
อ๋อ
ไม่มีชื่อ
เป็นวงโนเนมไม่มีชื่อ
ใช่ครับ
นะหลังจากนั้นแล้วอยู่ดีๆคิดชื่อขึ้นมาตอนไหน
นึกอยากทำเพลง อืม
เพลงเสร็จแล้วครับ
ค่ะ
ก็เลย <chuckles> วงเราจะชื่อวงอะไรกันดี
อ๋อต้องมีชื่อวง
อ๋อ
<laughs> ใช่
เพลงเสร็จเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้ชื่อวง
ตอน
ใช่ครับ
เออ
ดิฉันขอแซวนิดนึงแล้วกันนะกลัวเขาต่อยเลยขออนุญาตแซว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็น3คนเนี่ยสาวสาวสาว แต่ก็
<laughs>
<chuckles>
คือมีสมาชิกคนที่4นั่นก็คือคุณแบงค์
ครับ
ค่ะ
ทำไม3คนมันไม่พอคะในวง
จริงๆพวกผมเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กเลยครับ ตั้งแต่เด็กเลยอยู่ในชุมชนหมู่บ้านเดียวกันอะไรอย่าง
อ๋อ อ
อ๋
เงี้ยครับ
ื
ก็
อ
ม
คือเจอหน้าเห็นตากันอยู่แล้ว
อ่า
ก็ใครเล่นอะไรเราก็จะรู้ว่าคนนี้เอ้ยเล่นกีตาร์คนนี้เล่นกลองนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
จับมารวมๆกัน
อ๋อ
จับ
ใช่ครับ
รวมกันนิดนึง
มารวมๆกัน
แต่คือสนิทก็คือเราจะอยู่กันอยู่เป็นแบบนี้กันอยู่แล้วครับ
ค่ะ อื
ครับก็คือว่าอ่ะทำเพลงนึกจะเล่นก็หยิบกีตาร์กันขึ้นมาทำ
ม
คุณแบงค์อ่ะคุณแบงค์ขออนุญาตไมค์นิดนึงคุณแบงค์ก็คือเป็นสมาชิกคนที่4ที่เข้ามาในวงนี้
อ่าใช่ครับ
คุณรู้จักกับ 3คนนี้
อืม
รู้จัก
วิ่งเล่นแก้ผ้ากันอยู่ในหมู่บ้านอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ก็โตๆกันมาด้วยกันอยู่แล้วครับ
อ๋อ
แล้วทำไมก่อนหน้านี้ทำไมคุณไม่ไปรวมกับ3คนเขาล่ะ
ของผมรู้สึกว่า ด้วยสไตล์การเล่นนะครับด้วยแนวการเล่นกีตาร์จะแตกต่างจากคนอื่นเขาอะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
มันจะ เรียกว่าไงดีครับเหมือนขาวกับดำอะครับของผมจะไป
อืม
มันจะเป็นเขาเรียกว่าไงดีอะ เป็นอีกแนวหนึ่งที่เราเล่น
อ่า
อืม
มากกว่าก็ดูแล้วเหมือนแบบว่าไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
อ๋
ค่ะ
มันก็เลยจะดูขัดๆก็เลยพอมาฟอร์มวงกันจริงๆก็เลยเอาส่วนของเราแค่ส่วนหนึ่งออก
อ
อืม
มาใช้ให้มัน balance กันกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับมากกว่า
อื
แต่จริงๆ3คนเขาก็มีกีตาร์อยู่แล้วนะคุณตีเขาก็กีตาร์แล้วตำแหน่งมันจะซ้อนกันไหมคะ
ม เอ อ
อ่
คุณแบงก์ก็กีตาร์
เออ
า
คุณตีก็กีตาร์
เราแบ่งหน้าที่กันชัดเจนครับว่า
ค่ะ
ใครเล่นตรงไหน
อืม
ใครเล่นตรงห้องไหนอะไรเงี้ยครับผมอาจจะมีเรื่องทางคอร์ดกับ
อืม
riff ของกีตาร์แล้วก็เราก็จะแบ่งช่วงให้เพื่อนที่เป็นโซโล่เป็น power chord
อ๋อ
อ๋
เป็นอะไรเงี้ยครับก็จะ
อ่า
อ
ช่วยซับกันสองคน
อ๋อช่วยกันให้
ช่วยกันเติม
ใช่ครับ
มันแน่นขึ้นมากกว่าเดิมแต่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณแบงค์เนี่ยหน้าคล้ายๆกับสิงโตนำโชคนะ
เต็ม ค่ะเออ ค่ะ
มีคนทักคุณผิดบ้างไหมคะ
<laughs> มีครับเขานึกว่าผมเด็กเดินยาครับ
อ๋อ
เด็กเดินยาไปอีกนะดิฉันสาวบอกว่าคล้ายสิงโตนำโชคหลังจากนั้น4หนุ่มแล้วมาอีกหนึ่งหนุ่มนั่นคือคุณนัทคุณนัทคือสมาชิกคนล่าสุด
<laughs> จ้ะ หนึ่งหนุ่ม คนที่ห้าอ่า
ใช่ครับ
คิดว่าคนสุดท้ายไหมคะ
ครับผม
คนสุดท้ายแล้วครับ
คนสุดท้ายคนที่5เลยคุณนัท
<laughs> ใช่ครับ
คุณนัท มาร่วมวงกับเขาได้ยังไงคะ
ค่ะ
ก็รู้จักกับแบงค์มาอยู่แล้วครับ
อืม
แล้วก็แบงค์ก็เลยแนะนำให้รู้จักกับน้องๆในวง รู้จักกับแนะนำให้รู้จักกับก๊อฟก่อน
อืม ค่ะ
ครับ ก็ แบงค์บอกว่าเออเนี่ยเพื่อนผมก็ทำเพลงนะแต่งเพลงอยู่อะไรเงี้ยพอดีเราก็พอมีประสบการณ์ในการเล่นดนตรีอยู่มาบ้าง
อืม ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราเคยเล่นกลางคืนมาอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ครับก็เลยบอกว่าเออเอางั้นลองมาคุยกันดูสิ
อืม
ว่าเพลงที่แต่งเนี่ยมันเป็นในทิศทางไหน
อ๋
อื
ลองมา
ม
อ
ฟังเสร็จปุ๊บก็ลองมาเรียบเรียงกันดู
ค่ะ
เรียบเรียงรูปแบบของดนตรีดูว่าจะให้อยู่ใน feeling ประมาณไหนดี
อืม
ที่ฟังแล้วรู้สึกว่าอยากจะให้เข้าถึงกับคนฟังง่ายขึ้น
อืม
แต่ว่าก็ยังไม่หนีในความเป็นร็อกมากเกินไป เพราะว่าเป็นสไตล์ที่ทุกคนมีความชื่นชอบครับผม
อ๋อก็มีการมานั่งประชุมกัน
ประมาณนั้น
เนาะ
มีการคุยกันมากยิ่งขึ้นเพราะทิศทางของวงมันจะต้องชัดเจนขึ้น
ค่ะ ใช
ใช่ครับ
แล้วชื่อวงล่ะคะ
่ อ่ะ
เริ่มต้นมายังไงกับชื่อวง
พอใครเป็นคนที่
คิดไว้หลายชื่อไหม
หลายชื่อครับ
เออ
ค่ะมีใครเสนอชื่ออะไรวงอะไรกันมาบ้าง
อ่า
อย่างคุณกีมมีชื่อวงในใจไหมตอนที่เขาให้โหวตกันว่าชื่อวงอะไรกันเนี่ย
ได้เสนอชื่อกับเขาบ้างไหมเรา ค่ะ เออ
ส่วนนี้ผม <laughs> ผมไม่รู้เลยครับ
อ๋อ <laughs> ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวกับชื่อวง
คือเหมือนแบบว่า เราจะมีไลน์กรุ๊ปกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็จะส่งชื่อเข้าไปปุ๊บแล้วก็ใครโอเคมั้งก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งกันไป
อ๋
อ๋อ
ใช่ครับกับวงกับชื่อนี้แต่จริงๆมันเป็นชื่อที่ผมคิดขึ้นมาแล้วก็ลองใส่เข้าไปในไลน์กรุ๊ปแล้ว
อ อ่ะ เพื่อนชอบ
เออโอเคไหมอะไรเงี้ย
อืม
มันก็
มีชื่อวงที่แบบ candidate ไหมใกล้กันหรือแบบว่าเฮ้ย
เออ
คะแนนโหวตใกล้กันเลยเพราะเรา5คนไง
อืม
ค่ะ
อาจจะเป็น2ต่อ3 3ต่อ2อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมไม่มีครับ
อ๋อ
ไม่มี
โดดๆมาเลย
อ่า
ใช่ครับ
ได้เลยเออ
ชื่อนี้เลย VIBRATION
ครับ
ค่ะ
แปลว่าอะไรคะ
เป็นแรงสั่นสะเทือนครับเป็นแรงสั่นสะเทือนความหมาย
อืม
อืม
ตรงๆอะนะครับ
อืม
ค่ะเออ
นึกอะไรไม่ออกคุณผู้ชมขาก็ดูความสั่นสะเทือนนะมันก็จะมีการสั่นสะเทือนเสียงมันจะเกิดเสียงเห็นไหม
<laughs> ใช่ครับ
เออ
มันจะเกิดเป็นเสียงการสั่นสะเทือนแบบนี้นึกถึงวัตถุ
ใช่ครับ
ค่ะ
ที่มันสั่นสะเทือนแบบนี้คุณผู้ชมขาอย่าไปคิดลึกนะ
คือ ไม่ใช่ก็คิดนั่นแหละอีกแง่หนึ่งก็คือว่าสั่นสะเทือนคือแบบพอวงนี้มาปุ๊บจะต้องสะเทือนวงการเพลงอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
<laughs>
เป็นการสั่นสะเทือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแบบนี้เลย
ใช่ขออนุญาตถามนะคะก่อนหน้านี้แต่ละคนทำอะไรกันอยู่บ้างก่อนที่จะมารวมตัวทำเพลงกัน
นะ
คุณก๊อฟก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่คะ
ผมเป็นช่างครับ
ช่างอะไรคะ
อืม
ผมเป็นช่างแอร์ในตำนาน
ว้า
นั่นไงดิฉันว่าแล้วแต่ดิฉันว่าช่างแอร์เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเล็กนะ
เอาแล้วแม่คุ้นๆเหรอ อะไรเล็ก
<laughs>
เล็กไหมคะ
คะ
มือครับ <laughs>
เอามืออ๋อมือ <laughs> เออ
อ๋อคุณเป็นช่างแอร์เหรอ
อื
ใช่ครับผมเป็นช่างผมเป็นช่างทำเกี่ยวกับแอร์ระบบแอร์อะไรเงี้ยครับ
ม
แอร์ที่ห้องกำลังเสียเลยค่ะร้อนมากเลยอ่ะ
โอ้เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
อ๋อเหรอ อ๋อก็คือเป็นช่างแอร์แล้วก็
ค่ะ
ทำแอร์ไปก็ร้องเพลงไป
ครับประมาณนั้นครับ
เออ
อ๋
ก็เลย
ประมาณนั้น
อ
มาค้นพบว่าตัวเองอยากทำเพลงอยากร้องเพลงมากกว่าใช่ไหม
ผมชอบมาใช่ครับชอบเล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อืมอ๋อมีอยู่ใน
ครับ
อ่ะ
เลือดสายเลือด
ด้านคุณตีบ้างคุณตีขอไมค์ให้คุณตีหน่อยนะคะ
ค่ะ ขอไมค์คุณตีลืมไมค์ตลอดไงเราน่ะเออ
ก่อนหน้านั้นก่อนหน้าที่จะมารวมวงกันคุณตีทำอะไรมาก่อน
จ้ะ
เป็นพนักงานออฟฟิศครับ
อ
พนักงานบริษัท
ออฟฟิศ
ืม
อ๋อ
พนักงานออฟฟิศ
แล้วยังทำอยู่ไหมคะตอนนี้
ทำอยู่ครับ
เจ้านายคะคุณตีโดดงานมานะคะ
อ๋อ แบ่งเวลา อ่า แบ่งเวลาได้ใช่ไหมเออ
ได้ครับผม
อ๋อ
ไม่มีปัญหาเรื่องเวลาครับ
ค่ะ
เออเป็นคนที่มีเวลา
ก็คือชื่นชอบดนตรีเหมือนกัน
ใช่ครับก็ทำคู่กันไปครับ
อื
ก็เรียกว่าเป็นงานอดิเรก
ม ค่ะ
แต่ก็เจ้านายอยากเห็นก็ดีกว่าครับ
อ๋อแบบนี้เจ้าตอนนี้เจ้านายทราบยังคะว่าเราเป็นศิลปินนัก
ไม่ถ้าดัง
ยังครับ
ดนตรี
ยังครับ
ยังไม่ทราบ
ถ้าวงดังก็เป็นหน้าเป็นตาเลยนะเจ้านายก็เป็นแฟนคลับเลยแหละเออ
เขาบอกแบบนี้ถ้าเขาถึงล้านวิวในเพลงคำลาเมื่อไหร่เขาลาออกจากงานเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยัง
จริงไหมคะ
คิดดูอีกทีนึง
ยังไม่กล้าตอบเลยนะ
ยังไม่กล้าตอบ
ไม่กล้าตอบตอนนี้
ด้านคุณกีมบ้าง
คุณกีมยังไงคุณกีมทำอะไรมาก่อนคะ
ผมก็ทำงานกลางวันนะครับ
อ๋อฮะเป็นพนักงานออฟฟิศอย่างเงี้ยเหรอเหมือนคุณตีอ๋อ
ครับผม
ชอบจังเลยอ่ะการตอบทำงานกลางวันอ่ะ
ก็
ส่วนใหญ่คนเขาทำงานกันกลางคืนเหรอคะ
ก็จะมีแบ่งเหมือนจะมีแบบคนที่ทำงานกลางคืนก็มีพวกนักดนตรีทำกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ นี่คือการตอบเนี่ยคือเขาปกปิดเหมือนกันปกปิดเจ้านายเหมือนกันกลัวเจ้านายรู้แบบนี้นะคะอ่ะด้านคุณนัทบ้าง
เออทำงานกลาง ค่ะ
ครับผมก็ส่วนตัวผมเนี่ยเป็น นักดนตรีมืออาชีพอยู่แล้วเล่นเล่นกลางคืน
ค่ะ อ๋อ
อืม
อยู่แล้วครับผม
อ๋
อ๋อ
ฮะ
อเพราะ
ส่วนใหญ่คือมีประจำที่ร้านไหนไหมคะ
ตั้งแต่โดนโควิดมาเนี่ย ยังไม่ค่อยมีงานเลยครับ
อ๋อ
จริง นี่คือเห็นใจนักดนตรีเลยนะคนทำงานเนี่ยคือต้องบอกแบบนี้ว่าร้านแต่ละร้านก็
ใช่ใช่
save งบ
ใช่ครับ
อืม
เปิดดนตรีสดเปิดดนตรีที่เป็นแผ่นมากกว่า
ก็ พอร้านเริ่มเปิดเนี่ยนักดนตรีก็จะลุกฮือกันมา
ค่ะ
เข้าคิวกันออดิชั่นกันตามร้านทีนี้มันก็เลยมีการแข่งขันค่อนข้างสูงเหมือน
อื ม
อ่า
กัน
จริง
ครับผม
ตอนนี้ก็คือเรียกว่ารอจังหวะรอโอกาส
จริง ค่ะ แต่ก็เป็นช่วงที่เราได้ทำ
ใช่ครับ
อืม
เพลงเนาะอืม
ใช่ครับก็ถือว่าโอกาสได้ทำเพลงกับน้องๆด้วย
อ
อ่
ื
ครับผม
าถือว่าวิกฤตหนึ่งวิกฤตแต่สามารถเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่เราจะก้าวข้าม
ม ค่ะ ใช่
ใช่ครับ
ผ่านไปอ่ะ
ถูกต้อง
ค่ะ
มาด้านคุณแบงค์บ้าง
เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจครับ
อ๋อ
อ๋อ
ที่หนึ่ง
แต่ละคน
ที่หนึ่งต้องปกปิดไว้นะปกปิดไว้เดี๋ยวเจ้านายดูเดี๋ยวเจ้านายเปิดดูเป็นรัฐวิสาหกิจที่หนึ่ง
บอกปิดไว้ <laughs> แต่ ค่ะ
ครับ
แล้วคุณก็ชื่นชอบการเล่นดนตรีอยู่แล้ว
อืม
เล่นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับ
ค่ะ
คือคุณพ่อสอนมาก่อนแล้วก็พอเรียนมัธยมก็ไปเจอเพื่อนในห้องเดียวกันแล้ว
อืม
ซึ่งเขาเล่นแล้วโอเคแล้วผมชอบมันเขาเลยเป็นแรงบันดาลใจให้ผมขับมาเล่นถึงทุกวันเนี้ยครับ
อืม
อ๋
ประมาณนี้
เหมือนกับว่าแต่ละคนน่ะมีความรักในเสียงเพลงเสียงดนตรีตั้งแต่เด็กแต่ก็แยกย้ายกันออกไปทำงานอะไรหน้าที่ของตัวเองสุดท้าย
อ ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ต้องกลับมารวมกันอีกครั้งเพื่อทำเพลงนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาเนี่ยก็เหมือนว่าประสบความสำเร็จขั้นหนึ่งในความฝันแล้วนะ
อืม ใช่
ตอนนี้แล้วยิ่งตอนนี้คนตามนะยอดวิวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะเออ
ใช่ ถามกันแบบนี้ดีกว่าห้าหนุ่มมีการแบ่งหน้าที่กันไหมคะว่าแต่ละคนต้องมีหน้าที่สโคปงานของตัวเองยังไงบ้างเพราะแต่ละคนก็ต่างเก่งกันทั้งหมดเลยเนี่ย
ค่ะ อืม ใช่
คุณแบ่งหน้าที่กันคุณก๊อฟทำอะไรบ้าง
เออผมก็ จะแต่งเป็น เนื้อเพลงอะครับแต่งเป็น
ค่ะ
อืมแต่ง
ตัวเพลงตัวเนื้อ
อ่า
เพลงค่ะ
มาแล้วก็จะส่งให้เพื่อนๆในวงสมาชิกแต่ละคนเรียบเรียงอย่างแบบอย่างตีลายกีตาร์ กีตาร์สองตัวเราก็จะมาดูว่าใครจะเด่นกว่ากัน
อ
อื
เพลงนี้จะคิด
ืม
ม
ออกแบบมาได้ดีกว่ากันอะไรเงี้ยครับเราก็จะโหวตกันว่าเอานี้นะเอานี้นะ
อืม อ่า
อะไรเงี้ยครับก็
อืม
โหวตกันก่อน
ใช่ครับ
คุณกีม
ส่วน
อืม
ล่ะคุณกีมทำหน้าที่อะไรบ้างอ่ะคุณ
คุณกิมคุณกิมไม่คุณกิมตีกลองอย่างเดียว
อ่า
ใช่ผมก็คิดลายกลอง
เรามาฟังเพื่อนอ่ะ
เหมือนเดิมครับ
อ๋อ เขาเป็นคนพูดน้อยคุณผู้ชม
พูดน้อยพูดน้อย
ดิฉันก็เลยอยากจะ
แซวเออ
หยอดไปทางเขาบ้างแซวไปทางเขา
ต้อง
พูดน้อย
พูดน้อยปกติเป็นวันหนึ่งพูดกี่คำ
นั่นครับผมก็ทำ ก็คิดพวกลายกลองนะครับ
ค่ะ
เออ
ครับผมก็ดูปรึกษาคนนู้นนี้จะเอาแบบไหนอะไรเงี้ยผมก็
อ่า
เออ
ได้หมดนะครับลายกลองผม
เคยมีปากมีเสียงกับเพื่อนบ้างไหมคะเวลาเขาโหวตกันหรือว่าแบบขอเถียงเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยเถียงเขาทันไหม
อ่า
ค่ะ
ก็ทันนะครับ
ว่าหนูว่าไม่ใช่ไม่พูดไม่เถียงหรอกนะตีกลองอย่างเดียวเลยเวลาโมโหก็ตีกลองให้เพื่อนรู้ตีกลอ่งอย่างงี้
<laughs> เออ ตีกลอง ใช
ทันตอนโหวตเสร็จไปแล้ว
เออ
จริงเหรอ
ครับ
คือมาดูอีกทีนึงอ่ะโหวตจบแล้วอย่างนี้เลยอ่ะคุณนัทดีกว่าคุณนัทก็ดูเป็นพี่สุดเป็นผู้ใหญ่
<laughs> เป็นพี่
เป็นคนดูแล
สุด
ค่ะ
ครับ
ในวงครับ
เป็นคนคุณนัทเป็นคนดูแลน้อง
เอ
<laughs>
ก
อ็
มามีส่วนใน โดยตรงก็คือลายเบสหลักของเรานะ
ๆอื
อืม
ครับออกแบบลายเบสแล้วก็
ม
ช่วยเรียบเรียงดนตรี ในท่อนของดนตรีแต่ละท่อน บางจังหวะบางช่วงด้วยครับว่า
อ๋อ
ตรงนี้เอาเป็นแบบนี้ไหมสัดส่วนดนตรี เป็นจังหวะแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยครับก็เสนอน้องๆไปก็ชอบเราก็โอเคเราก็เอาตรงนี้นะ
อืม
อื
ล็อกตรงนี้ไว้เลยว่าเป็นแบบนี้แบบนี้
ม
pattern นี้อะไรเงี้ยครับ
อ๋
ครับผม
ค่ะนะ
อ ใช่
ในส่วนของเพลงคำลาตอนนี้ก็เรียกได้ว่าได้ปล่อยซิงเกิลออกไปแล้วหลายคนก็ติดตามอยู่นะคะที่มาของคำลาเล่าให้ฟังอีกหน่อยได้ไหมว่าที่มาของเพลงนี้เนี่ยมันเริ่มต้นเพราะอะไรนะคะคนที่แต่งเพลงคุณก๊อฟเป็น
อืม
ครับ
คนแต่ง
เริ่มต้นจากเพื่อนโดนแฟนทิ้งครับ
มีในนี้ไหมคะ
อืม
ไม่
ใช่เพื่อนในนี้ไหม
ในนี้ดิฉันว่าก็น่าจะมีคนเคยโดนแฟนทิ้งบ้างแหละ
<laughs>
นะ
อ่ามี
แต่งให้เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มที่
ค่ะ
เราเล่นกันนะครับ
อื
ค่ะ
แล้วก็นึกขึ้นมาได้อย่างเงี้ยครับ
ม
อืม
เราก็เลยแต่งเสร็จแล้วก็ไปร้องให้เพื่อนฟัง
ค่ะ อ
อ่า
แต่ไม่ได้บอกนะครับ
ืม
ยังไม่บอกว่าเป็นเพื่อนเป็นเพลง
มันเพลงของมึงอ่ะ
ของมึงอะแหละ
อ่ <laughs>
ไม่บอกไม่บอกให้มันฟังไปก่อนให้ฟังไปก่อน
เอ อ เออเออเออ
อ่ะ
แล้ว
เออ
หลังจากนั้น
มัน
ค่ะ
ก็บอกว่าเออเพราะว่ะ
อืม
<laughs> ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็มีการเรียบเรียงเลย
ก็เลย ก็เรียบเรียงส่งเพลงให้แต่ละคนในกลุ่มใน
อื
อืม
วง
ม
ลองทำออกมา ให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ยครับว่าชอบไหมแล้วก็
อืม
ช่วยกันคิดอะครับ
อืม
ค่ะเออ
ในวงเนี่ยแต่ละคนก็ต้องมีประสบการณ์เรื่องของคำลาแหละ
ต้องมี
นะ
ใช่ครับ
เรื่องผู้คนก็มีความรักแหละอืม
อ่ะ ฉันถามคนนี้ดีกว่าเขาน่าจะมีความรักเยอะสุดคุณตีหน่อยคำลาไหนที่มันเจ็บใจที่สุดหรือว่าเวลาคนอื่นเขาพูดกับเราเนี่ยแล้วมัน
อ่ะ ใช่ รู้สึกว่าต้องเป็นอะไรที่ฉันจะต้องจดจำไปตลอดชีวิตเลย
คำไหน
เขาทำยังไงคะเขาพูดยังไงบ้างคะ
เขาไม่พูดครับเขาทำเลย
ทำยังไงอ่ะเขาทำยังไงอ่ะคุณตีเล่าสิเขาทำยังไง
ทำเลย
เขาไปเลย
ไปเลย
ไปนี่เฉยๆเลยโอ
ไป้ไม่ลาเลยครับ
ไม่มีแม้แต่คำลา
อ๋อไม่มีคำลาด้วยอันนี้เจ็บกว่าอีกนะเจ็บกว่าในเพลง
ผมก็เลยพูดเองว่าก็ลาแล้วกัน
อ๋อลาแล้วกันแล้วเข็ดไหมคะ
เข็ดไหมคะ
ไม่เข็ดหรอกครับความรัก
<laughs> มีเรื่อยๆเหนื่อยก็ไม่พัก
ไม่พักเรื่อยๆได้
นะคะ ในนี้มีใครโสดไหม
โสดไหมเห็นว่าใครโสด คุณกีมนี่ชูป้ายคุณกีมคุณกีมโสดคุณกีมเคยมีประสบการณ์เรื่องความรักไหมคะแบบรักเลิกกันไปอะไรอย่างเงี้ยเคยมีไหม
หรอ
บ่อยครับ
อ๋อ
บ่อย
บ่อยด้วย
เขามีบ่อยแต่ช่วงนี้เขาโสดเฉยๆ
ทำไมอ่ะทำไมหมายความว่าคือเวลาที่เขาเลิกเราเนี่ยหรือเราเลิกเขาเนี่ย ได้ล่ำลากันบ้างไหม
<laughs> ก็ลาครับ ลา
ส่วนมากเขาลาเราหรือว่าเราลาเขา
พูดยังไงพูด
ส่วนใหญ่เขาจะลามากกว่าครับ
<laughs> บอกมือลาเลยเหรอ
ทำไมอ่ะเพราะคุณเป็นคนพูดน้อยเหรอเขาก็เลยแบบไม่เอาละลาดีกว่า
อื
หรือว่าคุณไปตีกลองเสียงดังให้เขาแบบว่าหงุดหงิดหรือเปล่า
ม <laughs> อย่างนั้น
คิดนานคิดนานคิดนานแล้วคิดนานแล้ว
เออ แล้วอยาก
อยาก
มีแฟนเหรอ
<laughs> ก็ตอนนี้ผมว่าผมก็โอเคกับชีวิตผมครับ
อ๋อ
อ่า
ผมว่าตอนนี้ผมมีความสุขมากกว่าด้วยซ้ำไป
ได้อยู่ มีเมียเป็นกองก็ยังดีอ่ะ
อันนี้ตีกลองอย่างนั้นน่ะ
นะ ก็ตีกองดีกว่าตีเมีย
ถูกตีกลองดีกว่าตีถูกต้องนะคะ
อ่ะคำลาเนี่ยเขาปล่อยมาแล้ว feedback เนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยร้องห่มร้องไห้
อืม
กับบทเพลงนี้และหลายๆคนเนี่ยรอมิวสิกวิดีโอ
ใช่ก็รอดู
เมื่อไหร่เราจะได้ดูมิวสิกวิดีโอกันคะ
ค่ะ
เร็วๆนี้ครับ
อื
เร็วๆนี้ครับ
เพราะเพลงเพิ่งปล่อยไป2อาทิตย์เอง
ม
ครับโดย
ค่ะ
นะ
ประมาณครับ
ก็คือเนื้อเรื่องของมิวสิกวิดีโอได้วางแผนหรือว่ามีการประชุมหรือคุยกันบ้างไหมคะว่าจะเป็นในแนวทางไหน
อืม อืม
คุยกันอยู่ครับก็คือ ให้แต่ละคนคิดมาว่า story ในเพลงของ
ค่ะ
MV มันจะเป็นแบบไหน
อ
ครับ
ืมนะก็ต้องรอติดตามแล้วคาดหวังกับเพลงนี้ไหมคะคาดหวังมากน้อยแค่ไหนคะกับซิงเกิลนี้คำลา
ก็คือ จริงๆ ผมรู้สึก โอเคกับตอนนี้แหละแต่ว่า
อืม
หลังจากนี้ก็คือกำไรแล้วครับ
อืมอ๋อ
ก็คือเป็นกำไร
ตอนนี้ยอดวิว 3-4 หมื่นก็พอแล้วอะไรเงี้ยป่ะ
ในความคิด ครับ
น้อย
ในใจ
<laughs> อ๋อเหรอ
ไปดิฉันภาวนาให้ถึงล้านคุณตีจะได้ออกจากงานสักทีหนึ่งเนาะคุณจะได้ออกจากงานนะ
เอา เออ ค่ะ
แบบนี้เลยอ่ะถามกันแบบนี้ดีกว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะฟังเพลงคำลาอยากจะติดตามผลงานพวกคุณ
จ้ะ อืม
ครับ
จะไปติดตามได้ที่ไหนอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ
ก็ Facebook Fanpage เป็น VIBRATION VB ครับ
VB
VB
ทาง YouTube ก็เป็น VIBRATION VB เหมือนกันครับ
อื
หรือ search เข้าไปใน
ม
Google เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะคำว่าคำลา
ครับ
ค่ะคำลา
นะชื่อเพลงนี้เลย
ใช่ครับ
อืม
ง่ายๆตรงตัวเลยเห็นผู้ชาย5คนยืนเรียงกันอยู่หน้ากระดานเนี่ยคุณกดคลิกเข้าไปฟังได้เลย
อยู่เรียนหน้ากระดาน
ใช่ครับ
และดิฉันเชื่อว่าถ้าคุณกำลังอินอยู่กับเรื่องของความรัก
เลยนะ ค่ะ ค่ะ
คนกำลังจะเลิกคุณเนี่ยคุณร้องไห้ตามเพลงแน่นอน
อ่ะ
น้องฝนหนูต้องไปฟังนะลูก
อ้าว
หนูมีแววว่าหนูจะโดนล่ำลามกันนะ
ว้ายตายแล้วแม่ต้องเป็นแม่หมอแล้วแหละ
น่า
ต้องเป็นแม่หมอแล้วแหละเออ
อ่ะสุดท้ายดีกว่าสุดท้ายแล้วฝากเพลงหน่อย
ค่ะ
ให้คนเข้าไปคลิกฟังกันค่ะ
ครับก็ ฝากเพลงคำลาไว้ด้วยครับเป็นเพลงที่ฟังง่ายๆครับเข้าถึงกับคนที่รู้สึกในตอนนั้นอยู่
อืม
ง่ายๆครับฝากไว้ทาง YouTube ครับ
ค่ะ
นี่ฝากไว้ด้วยค่ะผู้ชมค่ะสามารถเข้าไปติดตามได้เลยนะ VIBRATION VB
ครับ
นะคะรวมไปถึงค่ะติดตามช่องเราเนี่ยแหละ Maya Channel นะคะรายการสะดุดคนดังเราจะนำเสนอนะศิลปินคนดังมาพูดคุยกันในรายการอย่างแน่นอนแต่ก่อนจะลากันไปค่ะเราขอให้ร้องสดกันนิดหนึ่งลากันไปด้วยเพลงคำลานี่แหละนะคะ
ค่ะ
วันนี้กราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มา
เมื่อเธอจะเลือกเขา แล้วเอาฉันไปไหน ถ้าเธอต้องการจะไป ก็ไม่ต้องห่วงกัน เมื่อก่อนเธอแสนดี แต่ตอนนี้เธอเปลี่ยนไป เมื่อก่อนเธอเข้าใจ จนใครๆก็อิจฉา จนวันหนึ่ง เธอมาบอกว่าฉัน ไม่ใช่สำหรับเธอ ฉันควรทำไง ในเมื่อเธอจะไป กับเขา เมื่อเธอจะเลือกเขา แล้วเอาฉันไปไหน ถ้าเธอต้องการจะไป ก็ไม่ต้องห่วงกัน ถ้าเธอจะเลือกเขา ส่วนฉัน นั้น ก็แค ค่คำลา อย่ามาทำเป็นเหมือนว่ารักกัน ที่เธอทำมันเลวรู้ไหม เมื่อวันนี้เธอจะทิ้งกันไป อย่าสนใจ ก็แค่ลา จนวันหนึ่ง เธอมาบอกว่าฉัน ไม่ใช่สำหรับเธอ ฉันควรทำไง ในเมื่อเธอจะไป กับเขา เมื่อเธอจะเลือกเขา แล้วเอาฉันไปไหน ถ้าเธอต้องการจะไป ก็ไม่ต้องห่วงกัน ถ้าเธอจะเลือกเขา ส่วนฉันนั้น เมื่อเธอจะเลือกเขา แล้วเอาฉันไปไหน ถ้าเธอต้องการจะไป ก็ไม่ต้องห่วงกัน ถ้าเธอจะเลือกเขา ส่วนฉันนั้น ก็แค่คำลา ลาลาลา แค่คำลา ลา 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 ก็แค่คำลา